โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ผมจะพักผ่อนสักหน่อยไม่ได้พักผ่อน นี่คือภาพท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชานะครับ และด้านนี้นี่คือหนังสือหรือว่า letter อย่างเป็นทางการนะครับ ส่งตรงถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ โอ้โห สืบเนื่องจากเมื่อตอน 7 โมงเช้าบ้านเรานะครับ 7 โมงเช้าบ้านเรานะครับ ปรากฏว่าให้ดูชุดนี้ก่อน นี่คือเป็นโพสต์ของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเขียนทั้งหมดไล่เรียงทั้งหมดเลยนะครับ บอกว่าในวันนี้คือวันที่ 15 มิถุนายนนี้ 2568 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลผมสรุปแบบนี้ว่า กัมพูชาโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชา ส่งหนังสือถึงศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกหรือศาล ICJ อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดมานะครับ 60 กว่าปีแล้วที่มีปัญหามานะครับ ไม่ได้ข้อยุติสักทีนึงนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ให้ไปดูใกล้ๆ นี่เป็นโพสต์นะ ให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง นี่คือตัวหนังสือเป็นทางการเห็นไหมครับ โอ้โห ฟิลิปกาเทียอ่านผิดขออภัยนะท่านผู้ชมครับ Registrar of International Court of Justice นี่นะครับ แล้วก็ Peace Palace ก็คือนี่ครับ อยู่ที่เนี่ยเฮกเห็นไหมฮะ โอ้โห เนเธอร์แลนด์นะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านผิดขออภัยนะท่านผู้ชม อ่านผิดขออภัย สำเนียงต่างๆขออภัย แต่ว่าแน่นอนชัดเจนว่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเฝ้ารอดูจับตาดูวันนี้ในช่วงเช้าและบ่ายนะครับ การประชุม JBC นัดที่ 2 จะเข้มข้นขนาดไหน เพราะเขาชิงจังหวะส่งไปก่อนตอนช่วงเช้านี่เลยฮะ โอ้โห ให้ดู นี่ชัดเจนนะครับ หนังสือฉบับนี้ ถ่ายภาพคู่กันกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชา โอ้โห เข้มข้นอย่างแน่นอนวันนี้เกาะติดตลอดทั้งวันนะครับท่านผู้ชมครับ